อ่าวันนี้เราจะไปหาอาหารเที่ยงทานกันครับ สดน้ำร้อนๆกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราจะไปสดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆกันนะจ๊ะพี่น้อง สดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอร่อยอร่อย ร้านนี้ตั้งอยู่ในซอยนาเกลือสิบหกนะครับ ตรงข้ามกับร้านซักผ้านะครับ นี่ได้แล้วเราก็จะมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเปิดไหมจะเปิดหรือเปล่า จะเปิดไหมจะเปิดหรือเปล่า จะเปิดกันไหม จะเปิดหรือเปล่า จะเปิดไหมจะเปิดหรือเปล่า เรามาลุ้นกันว่าเปิดไหมครับ จะเปิดไหมจะเปิดหรือเปล่า เปิดไหมเอ้าเอ้าเปิดหรือเปล่าใช่ใช่เปิดไหมใช่ เปิดหรือเปล่า เปิดไหมใช่ใช่อ้อเปิดนะครับโอเค ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ อยู่ตรงนะ อยู่ในซอยนาเกลือสิบหกกลางซอยนี่เองนะครับโอเค